มื่อวานนี้ทางทนายความของวัดนาป่าพงที่ปทุมธานีค่ะก็หอบเอกสารเข้าไปพบตำรวจชี้แจงกันหน่อยนะคะเกี่ยวกับปมเงินบริจาคต่างๆว่ามัน เป็นมาเป็นไปยังไงบ้างขณะเดียวกันเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงเองก็ได้ชี้แจงกับศิษยานุศิษย์ถึงเรื่องราวที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ย้ายเงินจากนี่ไปเข้าบัญชีตัวเองนะใช่เลยนี่ นะหัวหน้าแก๊งองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ นะ ให้สาขาซะเยอะเลยนะ
บางช่วงบางตอนที่เจ้าอาวาสวัดก็ได้ชี้แจงรายละเอียดเหตุของการฟ้องร้องกับคู่กรณีซึ่งเป็นสีกาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะรวมถึงประเด็นเรื่องเส้นเงินกว่า 12 ล้านบาทต่อหน้าลูกศิษย์ผ่านเพจ Facebook ทางวัดเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาในคลิปเนี่ยยังมีการหยั่งเชิงสอบถามว่าหากพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่ถูกกล่าวหาใครจะเป็นผู้รับผิดชอบรวมถึงช่วงที่เราเอามาเปิดเผยเนี่ยพระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมทางสีกาคู่กรณีถึงไปยื่นฟ้องกล่าวหาว่าตนเองเป็นหัวหน้าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเขียนอ้างว่ามี 7,703 สาขาใน 43 ประเทศแต่ศาลก็ยังไม่รับฟังแต่ถ้าคดีนี้ตรวจสอบและพิสูจน์ได้ว่าตนเองกระทำผิดจริงก็น่าจะทำให้เรื่องนั้นมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นเมื่อวานนี้ทนายความของวัดนาป่าพงได้นำเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินแล้วก็เงินบริจาคภายในวัดนะคะไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนพร้อมกับชี้แจงในประเด็นที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินวัดแล้วก็นำไปฟอกเงินผ่านมูลนิธิพุทธวจนะที่ประเทศเยอรมนีโดยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก่อนเดินทางกลับทันทีไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆค่ะสีกาที่อยู่ที่เยอรมนีเบื้องต้นประสานจะเข้าให้ปากคำในวันที่2ตุลาคมนี้นะคะ ทางฝั่งของทนายอนันต์ชัยประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็พูดถึงประเด็นเรื่องสีกาพลอยคู่กรณีเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงที่อยู่ที่เยอรมนีจะประสานเข้าให้ปากคำตำรวจในวันที่2ตุลาคมนี้กับทีมข่าว 7HD ว่าตนเองเป็นคนแนะนำให้เขามาสู้คดีเองค่ะซึ่งทางสีกายืนยันว่าพร้อมสู้แล้วก็ไม่กลัวด้วยค่ะ